แม่นี้นะครับ ลายเทพๆไม่หลุด นะครับ พอดีเปลี่ยนกระถางหรือไข่หน่อย เจอหนึ่งใบฟองใหญ่ๆ ใหญ่ๆเลย นี่ครับ เด็ดเลยครับ หลุดเลย เอ้ย โอ้โหมีรากด้วย มีรากด้วยครับ นี่ไข่นะครับ แม่นี้นะครับ แม่นี้เลย เดี๋ยวช่วยกันเก็บกัน ว่าได้กี่ไข่กี่ใบ ที่มันหล่นแล้วเนี่ยมาจากตรงนี้นะครับ ใบใหญ่มากนะฮะหลุดเลย ใบที่หนึ่งนะ เนี่ยที่มันร่วงจากการเขี่ยดินเนี่ย 2 3ที่งอกแล้วก็มี 4 ใบ มาดูต่อนะครับ 5 ใบนี้เด็ดยาวๆไปเลยฮะ ปัดนะฮะ สนใจ จองได้นะครับรับประกันอันนี้5แล้ว6ใบใหญ่ๆเลยครับโอ้โห6 อ่ะ7เลย7เลย7ใบ มีอีกไหม ด้านนี้ ใบจะช้ำแล้วเดี๋ยว นะครับ8โอ้โหใหญ่เอ้ย ใหญ่เลย8ใบ เห็นรู้สึกว่าเห็นข้างใต้นิดนึง8นี่อีกใบนึงครับ9 9ใบครับ โอเค ประมาณนี้แม่นี้ครับ